สวัสดีครับ ผมข้าวนะครับ หลังจากที่สุ่มไปหลาย ID แล้วก็ยังไม่ได้ เช้าวันนี้วันที่1กุมภาเดี๋ยว ID 1มาแก้มือ คิดว่าตอนเช้าดวงน่าจะดีนะ เพราะว่าตอนได้เรมกับเอมิเลียคราวนั้นก็ตอนเช้าเหมือนกัน อาจจะด้วยตั๋วไม่มาก แล้วก็รูบี้สัก300ก่อน ชิมดวงไปก่อน นี่เป็น collabo ที่ชอบอันดับ2ในชีวิตเลยนะว่างั้น มันต้องมาแล้วล่ะ อนิเมะเรื่องนี้นี่คือแบบที่สุดเลย 5ตัวแรกไปแล้ว ขอริมูรุก็ดีนะ เดี๋ยวทำ9ดาวเลย ยกเลิก8ครั้ง ออกตาแกรม กดไป ID 3 ตอนแรกจะสุ่มแบบเล่นๆก่อนเพิ่มโอกาส 20 รูบี้ แล้วก็ได้เดียโบมา ส่วนตอนเพิ่มโอกาส 4 ทุ่มหลังจากนั้นก็ไม่มี ID ไหนได้เลย ตอนนี้ก็หวังว่า ID 1 จะได้บ้าง ID 1 คืออยากได้สุดๆแล้ว เพราะว่าจะได้ขึ้นมาสเตอร์2ง่ายๆหน่อย หลังๆขึ้นมาสเตอร์2ไม่ได้เลยเนี่ย ไม่รู้จะต้องเสียขนาดไหน คือถ้าได้นี่ น่าจะน้ำตาไหลเลยล่ะ จะได้ไหมนะ คือเหมือนไม่มาไง ดูดิ อีก 5 ตัว 5 6 7 8 เดี๋ยว300สักรอบหนึ่ง คิดว่าไม่ได้ใช้แพ็ครูบี้มานาน มีเดือนที่แล้วนี่แหละ เดือนมกราต้องเติมแพ็ค เพราะว่ารู้เรื่องนี้จะมา และเดี๋ยวเดือนนี้ก็ต้องเติมแพ็คอีกแน่เลย นานๆทีเนี่ย เสียจนได้ พอแล้วนะ 300 แล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้อีก จะเก็บไว้สุ่มเพิ่มโอกาสรอบหน้าละ อยากได้จริงๆนะ มาดิ ขอให้ก็จะเซ็งๆหน่อยนะถ้าออกอย่างเงี้ย มาริมรุ โอ้ หลังจากนี้อาจจะเอา ID ไหนสุ่มดี ID 2 มาสุ่มบ้าง เดี๋ยวมี ID ของฝากเล่นด้วย ที่สุ่มไปแล้ว เดี๋ยวจะมาแก้มือ โอ้โห น่าเกลียดไปเปล่าอ่ะ โอ้โห ไอตัวนี้นี่สมัยแบบ 4-5 ปีที่แล้วนะ จำได้ เรือมาก วันนี้ก็เศร้านะริมูรุ ออกมาเถอะ เนโบก็ แถมหน่อยแล้วกันเผื่อจะได้ ถ้าสุ่มหมดตัวตอนนี้ มันก็อาจจะไม่มีโอกาสไปสุ่มเพิ่มที่หลังนะ โอ้ยอีก5แถม จริงๆดีใจนะที่ collabo เดือนนี้มาแต่ว่า collabo มาแต่ไม่ใช่เดือนนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้โอ้โห อ่ะอีก5แถม มาเถอะ นะ อย่าไล่จริงๆ โอ้ยไปพอเถอะ ไปลอง ID 2มาสุ่มเล่นๆบ้าง ID 2สุ่มไปแล้ว900ลูบี้ แล้วก็เสียตั๋วไปประมาณหนึ่งเลย เดือนนี้น่าจะได้การันตีแน่นอน D2 ของรักของหวง ของมันต้องมี ไป โอ้โหลีอา เมื่อกี้ก็มาไม่ใช่เหรอ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ โอ้โห ถ้าการันตีได้ชูนะกับ เวลโดล่านี่คือ ร้องไห้นะ มา โอ้โห เอมิเลียเอ้ยไม่ใช่ดิ นิมุรุมา ลีอาอีกแล้ว โถ แชมเปญ โอ้ มันเกลือจริงนะเดือนเนี้ย20ตัว เชื่อสิว่า เพิ่มโอกาสตอนกลางเดือนท้ายเดือนเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องสุ่มได้ด้วยตั๋วนี่แหละ9 10 11 12 13เร่งมงคลไป โอ้โห มันไม่ได้อะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อีก300เอาไว้สุ่มเพิ่มโอกาสคราวหน้าแล้วกัน หลังจากที่ ID 3ได้ไป ID อื่นก็ไม่ได้อีกเลย ใช่ เดียโบมันตัวซวยจริงปะเนี่ย เดียโบมาคนเดียวคนอื่นหนีหมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ID 3ต่อ ID หลักเข้าเกมด้วยริมูรุ Hyper ไม่ได้ ID 2ชูนะ Hyper ก็ไม่ได้ ID 3ได้เดียโบ Hyper ไหนดูซิ เดี๋ยวสุ่มไปเท่าไหร่นะ ลืม 2รอบ ป่ะ ลุย ริมูรุต้องมา เท่าไหร่ดีล่ะ เราต้องตั้งขีดจำกัดไว้ ตัวสัก20 ลุยสัก300ดีไหม จะได้ไหมนะ ปีใหม่ทั้งทีขอเหอะ ด้านนี้บ้าง เดียโบเสียดายว่า ไม่มีทะลุอมตะเนี่ยมันเก่งเลย ไม่รู้มาเถอะ300ไป14กด สักดวงจะมีริมูรุ โอ้ นี่ความฝันหรือเปล่า ตื่นเช้าแล้วฝันอยู่ใช่ไหม โอ้ยปีศาจเหมือนกันด้วย เซ็งว่ะ แย่จัง ไปแล้วครับสวัสดีครับบาย